สวัสดีนักเรียนนักศึกษาท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการ สอนนะครับเกี่ยวกับการตั้งค่าหน้ากระดาษกับการเริ่มต้นในการเขียนแบบนะครับ เพราะว่า ในการทำงานหรือในการเริ่มต้นเขียนแบบ อาจจะต้องมีการ ตั้งค่าต่างๆ ที่จะเริ่มต้นเขียนแบบนะครับ เพราะว่า พอเราเปิดโปรแกรม AutoCAD ขึ้นมา พิกัดต่างๆครับมันมันเหมือนกับกระดาษที่กว้างใหญ่ไพศาลครับ มันไม่มีขอบเขตมันอาจจะยาก ในการ ทำงานในการเขียนแบบครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้อง ตั้งค่าต่างๆก่อนเพื่อง่ายในการเขียนแบบครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ คำสั่งที่จะใช้นะครับ ก็คือเมนูที่ใช้ก็คือเป็น คำสั่ง format ครับ format แล้วก็เราจะ ตั้งหน่วยก่อนก็ได้ หรือว่าตั้งกระดาษของกระดาษก่อนก็ได้ อย่างเช่นผมต้องการตั้งค่ากระดาษเป็น A สมมติตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น เอ สาม นะครับ ในขนาดแนวนอนเนี่ยก็จะได้ สี่สองศูนย์ สองเก้าเจ็ด ครับ ถ้าเป็นมาตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งร้อย นะครับ เราจะกำหนด lower left corner เป็น ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ upper right corner จะเป็น สี่สองศูนย์ สองเก้าเจ็ด นะเรามาตั้งค่ากันเลย format นะครับ drawing limit ใส่ตรง command line ตรงนี้นะครับเป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ กด enter หลังจากนั้นก็ใส่ขนาดของกระดาษ เอ สาม เป็น upper right corner นะครับ สองศูนย์ สองเก้าเจ็ด กด enter นะครับ หลังจากที่เราได้ ขนาดของกระดาษเสร็จแล้วนะครับ เรา หน่วยที่เราจะกำหนดในการเขียนแบบเราก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้ที่ format แล้วก็ unit นะครับ จะปรากฏ dialog box ขึ้นมาครับ เราก็ตั้งค่าได้เลยครับ มันมีความยาวพวกนี้นะครับทศนิยมเป็นกี่ตำแหน่ง เช่นผมอยากให้หนึ่งตำแหน่งครับ angle อ่า angle นะครับ มุมมุมกี่องศานะครับเป็นองศาเป็นจะบอกเป็น มีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งไหมหรือไม่มีทศนิยมก็ แล้วแต่เราครับ หน่วยที่เป็นที่เราจะใช้เขียนนะครับ มันก็มีอยู่หลายรูปแบบนะครับ เช่นเป็น inch นิ้ว feet ไมล์ครับมิลลิเมตรเซนติเมตร เมตร กิโลเมตรครับถ้าเราอยากจะเขียนแบบในในหน่วยที่เล็กๆนะฮะอย่างเช่นแทนหนึ่งเซนติเมตรก็คือหนึ่งเมตรเนี่ยนะก็เอาเป็นหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับมิลลิเมตรเพื่อง่ายในการดูเขียนแบบนะครับ แล้วก็ระบบที่ใช้ในการเขียนนะครับก็อาจจะเป็นมันจะมีหลายแบบนะครับ อเมริกัน generic เราเลือกเป็นแบบ international ครับเป็นแบบสากลแล้วกดโอเคไปครับก็จะเป็นการตั้งค่าหน่วยแล้วก็ตั้งค่าความกว้างความยาวของกระดาษเสร็จแล้วครับเป็นกระดาษ เอ สาม หลังจากนั้นนะครับมาดูการตั้งค่า Grid Snap นะครับ Grid Snap ก็เป็นส่วนที่สำคัญเขาบอกว่า Grid Snap นะไอตัว Snap on เนี่ยก็คือการสั่งให้คำสั่งกำหนดระยะการเคลื่อนที่ของ crosshair บนพื้นที่เขียนแบบนะครับในตามพิกัด x y นะครับอ่า Snap on เนี่ยมีคีย์ลัดก็คือ เอฟ เก้า ครับ เก้า เราสามารถที่จะ on off นะครับเวลาเราเลื่อน crosshair หรือว่าเลื่อน cursor เวลาจะเขียนแบบให้มันล็อกจุดกับไม่ล็อกจุดก็คือตัวนี้แหละครับ เอฟ เก้า ล็อกจุดก็คือล็อกไปตาม grid อย่างเงี้ย grid ก็คือเป็นสิ่งที่ช่วยให้การเขียนแบบสะดวกขึ้นรวดเร็วและได้ตำแหน่งตามที่ต้องการครับเราลองไปตั้งค่ากันเลย เข้าไปที่นะครับมันจะมีมุมตรงนี้นะครับเป็นคล้ายๆตะตะข่ายครับคลิกตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะมาที่ Tool แล้วก็ Drafting Setting ก็ได้ครับผมถนัดใช้ตรงคลิกขวานะครับ ตรงนี้ก็ Setting อ่าก็จะขึ้นหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะดูว่าอ่าอย่างเมนูแรกนะครับแท็บแรกก็คือเป็น Snap and Grid นะครับ Snap and Grid ก็ก็ตั้งมัน default ให้เป็น สิบ แล้วก็ตั้ง สิบ ไว้ครับเพื่อในการตีกรอบนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็น Grid on นะครับหรือว่าถ้าเป็นเราต้องการการกดกดคีย์ลัด เอฟ เจ็ด ครับ แล้วก็พยายามตั้งให้ทั้ง grid และก็ snap ให้ตั้งสอดคล้องกันครับเพื่อง่ายในการเขียนแบบล็อกจุด ดูง่ายครับ ส่วน grid behavior อย่างเช่น snap สิบ snap x สิบ snap y สิบนะฮะถ้าเป็น grid x สิบ grid y สิบเงี้ยนะครับก็ก็จะง่ายในการเขียนแบบ grid behavior เรา เราไม่ต้องการเราก็ติ๊กออกไปนะครับ ออกไป เราจะเขียนในรูปแบบ สอง ดี Model Space นะครับ แล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Object Snap นะครับ ให้เลือก Select All นะครับ Object Snap คืออะไร Object Snap ก็จะเป็นเครื่องมือช่วยในการจัดตำแหน่งที่แน่นอนบนวัตถุ อย่างเช่นจุดปลาย นะครับ เส้นตรงกลาง จุดศูนย์กลางอะไรพวกนี้นะครับจะช่วยให้เรา ดูพิกัดได้ถูกต้องเขียนเส้นได้ ถูกต้องกึ่งกลางเอา select all ไปเลยนะครับ select all แล้วก็กดโอเคไป มันจะหายไปทีนี้เราอยากจะดูว่ามันได้ขนาด จริงไหมเรากด zoom all นะครับ ก็คือกด Z มันจะขึ้นซูมให้เราเราคลิกตรงนี้หรือว่า Z enter ก็ได้ แล้วก็ all ก็คือ A พิมพ์ A แล้วก็ enter ไป ก็จะได้ รูปแบบของกระดาษ เอ สาม ขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปตั้งค่าการวัดขนาดหรือว่า dimension style ครับ dimension style dimension style หรือสไตล์การวัด ใน AutoCAD ก็คือการกำหนดรูปแบบการแสดงผลของเส้นบอกขนาดครับให้เป็นไปตามมาตรฐานความต้องการของผู้ใช้งาน เช่นลักษณะของหัวลูกศร ระยะห่าง ขนาดตัวอักษร หน่วยวัด แล้วก็ รูปแบบทศนิยมการใช้ Dimension Style ก็ช่วยในการเขียนแบบมีมาตรฐานและง่ายต่อการอ่านและความเข้าใจ การตั้ง Dimension Style นะครับ ก็เข้าไปที่ เมนูเดิมก็ได้นะครับ ไปที่ Format นะครับ แล้วก็ Dimension Style ตรงนี้ก็ได้ หรือเข้าไปที่ Dimension แล้วก็ไปที่ Dimension Style ก็ได้ นะครับจะเข้าตรงไหนก็ได้ ผมคลิกเข้าตรงนี้กัน ก็จะ pop up เมนูขึ้นมานะครับ มันก็จะมี Annotative นะครับ เป็นแบบ ไอ เอส โอ มาตรฐานสากล หรือเป็นแบบ Standard ผมของผมเลือก ไอ เอส โอ นะครับ ก็คือเป็นแบบมาตรฐานสากล เวลาจะเข้าไปตั้งค่าก็ให้เลือก Modify นะครับ Modify ก็จะปรากฏ รูปร่างหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับแล้วก็เข้ามาดู ลายก็คือการ ตั้งค่าเกี่ยวกับพวก เส้นที่ใช้บอกขนาดนะครับ อาจจะเป็นสีกำหนดสีได้อะไรพวกนี้ก็ แล้วแต่นะครับ line type ก็เป็นแบบไหนนะครับ เป็นเราสามารถไปเลือกได้นะครับว่าเส้นบอกขนาดจะเป็นเส้นประหรืออะไรเราสามารถเข้าไปที่ตัวนี้ได้ สามารถโหลดเพิ่มได้ก็คือ Other ครับ ต่อมาก็ line weight น้ำหนักนะครับ ก็คือตัวเราจะให้เส้นมีความหนายังไงนะครับ มีขนาดเท่าไหร่เราก็สามารถเลือกได้ครับเส้นบอกขนาด ตัวนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็หลังจากนั้นไปดูแท็บเมนูต่อไปนะครับ Symbol and Arrow ครับ First Close Fill อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะให้เราเลือกครับว่าหัวลูกศรเป็นแบบไหนครับ อย่าง Arrow Size ที่เราจะเปลี่ยนก็คือ Arrow Size ถ้ามัน หัวลูกศรใหญ่เกินไปเวลาบอกขนาดนะครับ มันก็จะล้นออกมานะครับตัวหนังสืออาจจะล้นอะไรพวกนี้นะครับ เราก็กำหนด อย่างผมกำหนดไว้ขนาดที่ สองจุดห้า ครับ Center Mark ครับ Center Mark ก็ ตั้งค่าตามนี้นะครับ หลังจากนั้นไปดู Text ครับ Text ก็คือรูปแบบของตัวหนังสือเป็นแบบ standard สีของตัวหนังสือสำหรับใช้บอกขนาด สีแบบต่างๆ เราก็เลือกได้ครับ Text Height ก็คือความสูงของตัวหนังสือ ถ้าเรากำหนดตัวใหญ่มากเกินไปก็จะทำให้ตัวหนังสือลดออกมา เพราะนั้นก็กำหนดให้ อ่าฮะของผมกำหนดให้ สองจุดห้า ก็ไม่เราสามารถที่จะดูได้นะครับสมมติว่าผมกำหนดให้เป็น หกได้ไหมตรงนี้ หกมันก็จะใหญ่ขึ้นเนาะก็จะใหญ่ขึ้นครับ อืม สองจุดห้า เรากำหนด สองจุดห้า เหมือนเดิมครับ อ่า สองจุดห้า เหมือนเดิม มันก็จะประมาณนี้ครับ Primary unit เราสามารถดูตรงนี้ได้นะ ถ้าเราเปลี่ยนอะไรไปนะครับเช่น ผมอยากจะเปลี่ยนอ่า primary unit ก็คือหน่วยของมัน แต่ถ้ามีทศนิยม อ่าหนึ่งไม่มีทศนิยมปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยน ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าบางที อ่ามันมันปัดนะฮะอย่าง ศูนย์จุดห้า มันก็ปัดเป็น สิบสามจุดห้า มันก็ปรับเป็นสี่อย่างเงี้ยควรจะมีทศนิยมเพิ่มสักหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งครับ ก็จะมีแสดงอยู่ตัวอย่างอยู่ทางด้านขวามือนะครับพื้นที่ คอมมาอย่างเงี้ยเราลองเปลี่ยนดินะครับ อ่าจากคอมมาก็กลายเป็น period ก็จะเป็นจุดอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของการตั้งค่า Modify Dimension Style นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ กดโอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไร กดโอเค กดโอเคไปแล้วนะครับ เรา เราได้ตั้งอ่าเป็นระบบ ไอ เอส โอ แล้วก็ตั้งมาที่ set current ก็คือตั้งให้มันใช้งานนะครับอ่าถ้าเรา ไม่ set current ปุ๊บ มันอาจจะไปเอาอันอื่นมานะครับไปเอาอันอื่นมา ซึ่งเราไม่ต้องการครับ เราก็ set current เสร็จแล้วก็โค้ดไปครับ หลังจากนั้นเรามาทำการเราตั้งการวัดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูการสร้างชั้นและก็ชื่อชั้นนะครับ หรือว่า layer นะครับ เครื่องมือ layer นี้ก็เป็นเครื่องมือช่วยในการจัดระเบียบและการจัดวัตถุในภาพวาดโดยแต่ละ layer จะทำหน้าที่เป็นชั้นๆ สามารถเปิดปิด หรือปรับแต่งได้อย่างอิสระ โดยไม่ส่งผลกระทบนะครับ ต่อ layer อื่น เปรียบเสมือนการนำแผ่นใสหลายๆแผ่นมาวางซ้อนกัน โดยแต่ละแผ่นก็มีวัตถุหรือข้อมูลที่แตกต่างกันไปนะครับ มาดูวิธีการสร้าง layer ครับ เข้าไปที่ตัวนี้นะครับ layer นะเราเอาเมาส์ไปชี้ตรงมุมที่เป็นทึบๆเนี่ยมันจะขึ้น pop up โชว์ขึ้นมาบอกว่าเป็น layer หรือว่าถ้าใครยังไม่มีนะครับ ก็เข้าไปที่ Tool แล้วก็ Toolbar แล้วก็ AutoCAD แล้วก็ไปติ๊กถูกที่คำว่า layer มันก็จะปรากฏเมนูนี้ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับคำสั่งนี้ให้เราเลือกในงานอ่าผมมีแล้วผมก็เวลาเข้าไปเซตค่าต่างๆ ก็เข้าไปที่ตัวตัวนี้นะฮะคลิกเข้าไป ก็จะปรากฏหน้าต่าง Dialog Box ตัวนี้ขึ้นมาให้เรานะครับ ให้เราเลือกนะฮะอ่าอย่างเช่นตัวนี้ก็ new ก็คือสร้าง layer ใหม่ครับอ่าอันนี้ก็ลบ delete layer ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น set current นะครับ set current layer ที่เราต้องการจะใช้ สมมุติว่าผมจะสร้างผมคลิกตรงนี้เลยก็ได้ครับเราก็จะขึ้น layer ใหม่มา หรือว่าผมจะคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างตรงนี้ก็ได้ครับแล้วก็บอกว่า new layer ครับก็จะขึ้นมาใหม่กันนะครับ เวลาที่เราอยากจะเวลาตั้งชื่อ layer นะครับ ให้เราตั้งชื่อให้สอดคล้องกับงานที่เราจะทำอย่างเช่นวันนี้ผมอยากจะตั้งชื่อให้ผมคลิกแล้วก็บอก new rename layer เปลี่ยนเป็นแปลนอย่างเงี้ยนะครับสมมติว่าโครงสร้างเราจะเปลี่ยนแล้วแปลนครับแปลนนี้นะครับแล้วก็เปิดไฟ on นะครับก็คือแสดงแสดงเส้นนะครับ freeze ก็เปรียบเสมือน pause ค้างไว้อะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับล็อกอย่างเงี้ยก็ได้ใช้อยู่นะครับ เวลาเราไม่ต้องการให้ อะไรฮะ ลบเส้นหรือเวลาเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย เราสามารถล็อกได้ Color สีก็กำหนดได้ เราอยากให้สีเป็นสมมติอยากให้แปลนเป็นสีแดงนะครับ กดโอเคไปนะครับ เส้นลักษณะของเส้น line type line type ชนิดของเส้น เราก็ไปโหลดเพิ่มอยากให้เป็นเส้นปะเส้นอะไรเราก็ไปโหลดเพิ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ line weight line weight ก็คือน้ำหนักน้ำหนักของเส้นนะครับ อาจจะเป็น ไม่อยากให้มันแสดงออกมามากนัก เราก็ใช้เป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้า ก็คือน้ำหนักของเส้นนั่นแหละ แล้วก็ถ้าเวลาเราปริ้นออกมาเราไม่อยากให้เส้นปริ้นปริ้นได้เราก็คลิกตรงนี้ หยุดหยุดการปริ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแต่เราอยากจะปริ้นออกมา ต่อมาอันที่สองเรา layer สองเราอาจจะเป็นแบบว่า เปลี่ยนนะครับ rename คลิกขวา rename ให้เปลี่ยนเป็น วงจรแสงสว่างนี่นะครับ เปลี่ยนเป็นแสงสว่าง อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วอยากจะให้เป็น สีอะไรนะครับสี สีเขียวนี้ก็ได้ครับ เป็นเส้นแบบไหนน้ำหนักของเส้นเวลา เส้นแสงสว่างจะเป็นน้ำหนักสัก ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ ถ้าเราอยากจะทำ ในแบบเรามีกี่เส้นนะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่ม layer ขึ้นมา พอเสร็จแล้วเราอยากจะทำกำหนดมันใช้งานนะครับเราคลิก คลิกแล้วก็ให้มันเซตคลิกเครื่องหมายถูกตัวนี้นะครับเพื่อที่จะสมมติว่า default เปิดโปรแกรมไอ้ ดูเมนู layer เนี้ยตัวสีเขียวจะตัว default ผมลองปิดดูนะครับ อ่าก็จะขึ้นมาตรงนี้แสงสว่างครับ เราก็สามารถที่จะเขียนได้เลยนะครับ ลองเขียนเส้นดูครับ ถ้ามันไม่ล็อกจุดนะครับ crosshair มันเลื่อนได้อิสระเรากดอะไรฮะฟังก์ชัน จี เอฟ เก้า ให้มัน ล็อกไปตามจุดครับ เก้า อ่านี่เขียนเส้น หลอดไฟ อ่าถ้ามัน อ่าอะไรฮะถ้าเส้นมันไม่ไม่ไปในแนวตรงมันเฉียงได้ถ้าเราอยากจะล็อกให้มันตรงก็กด เอฟ แปด ครับ อ่าเส้นมันไปตรง ครับ อย่างนี้ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ layer ที่ขึ้นมาเราก็สามารถเลือกใช้งานได้เลยครับอย่างแปลนเล็กอะไรเนี้ยครับ อันนี้ก็คือลักษณะการกำหนดค่าต่างๆครับเพื่อที่จะเริ่มต้นในการเขียนแบบซึ่ง นักศึกษาบางท่านอาจจะหลงลืมในเวลา เข้าเรียนนะครับ ก็จะเป็น ทำวิดีโอนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานะครับ สำหรับนักเรียนศึกษา ในวิชาเขียนแบบครับ ผมก็จะได้ทำเพื่อให้ เอาไปไว้ใน YouTube นะครับ เพื่อให้นักศึกษาได้ ศึกษาด้วยตนเอง เวลาลืมหรืออะไรก็สามารถที่จะกลับเข้ามาดูวิดีโอนี้ได้ เพื่อให้นักศึกษาได้มีประสิทธิภาพในการเรียนหรือ มีผลสัมฤทธิ์ในการเรียนที่สูงขึ้นครับ ผมก็ จบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวมี อะไรที่จะ อัปโหลดให้พวกเราได้ความรู้อีกก็ จะ มา ทำเพิ่มอีกนะครับอันนี้ก็ วันนี้ก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ครับ